ยั่งยืน
เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ขอ เบรกอารมณ์ด้วยสกู๊ปดีๆจากปตท.สักชิ้นหนึ่งครับ
ใช่ค่ะเชิญร่วมงาน PTT Group Innovation for Future Society นะคะ เป็นการจุดพลังสร้างความยั่งยืนขับเคลื่อนชุมชนสู่ความยั่งยืน ติดตามจากรายงานพร้อมๆกันค่ะ
กลุ่มปตท.เดินหน้าผนึกกำลังพลิกฟื้นชุมชนทั่วประเทศให้สามารถเข้าถึงการพัฒนาในทุกมิติทั้งด้านการเกษตร การตลาด และการท่องเที่ยวแบบครบวงจร เพื่อให้ชุมชนและสังคมเข้มแข็ง พร้อมร่วมแบ่งปันวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเดิม ในวันที่ 14-15 พฤศจิกายน เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ ปตท.สำนักงานใหญ่ ภายในงานพบกับนิทรรศการนวัตกรรมเพื่อชุมชนโดยกลุ่มปตท.และพื้นที่เรียนรู้ชุมชน การท่องเที่ยวโดยชุมชน และผลิตภัณฑ์ชุมชน รวมถึงตลาดนัดชุมชนยิ้มได้ ให้ท่านได้อุดหนุนผลิตภัณฑ์จากชุมชนที่ยกมาไว้ในงาน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปลูกประคบสมุนไพรจากชุมชนตำบลแม่ทา อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ การเสวนาเกษตรปรับเพื่อโลกเปลี่ยน และซอฟต์พาวเวอร์กับเศรษฐกิจชุมชน นำทีมโดยคุณสรกลอดุลยานนท์ กรรมการบริหารและคอลัมนิสต์ บริษัทมติชนจำกัดมหาชน นามปากกาหนุ่มเมืองจันทร์ และเจ้าของสวนสันติเกษตรอินทรีย์และอีกหลายท่าน วันพุธที่ 15 พบกับ Inspiration Talk Smart Farming คณะแอปพลิเคชัน เกษตรยุคใหม่และความสำคัญของข้อมูล โดยวรุณา และ Smart Marketing เกษตรสนุกสุขได้ไม่จำกัด โดยนิพนธ์พิลา เจ้าของพิลาฟาร์มสตูดิโอ รวมถึง Community Based Tourist Storytelling ท่องเที่ยวท้องถิ่น โดยคุณจรงศักดิ์รองเดช ผู้ดำเนินรายการภัตตาคารบ้านทุ่ง และพลาดไม่ได้กับกิจกรรมเวิร์กช็อปมะสังดาดตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เยี่ยมชมนิทรรศการช็อปตลาดสินค้าชุมชน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา พร้อมเพลิดเพลินดนตรีจาก PTT Music Band
เอาละครับพักสักครู่ครับ